ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ที่กำลังเกิดขึ้นระลอกใหม่ในหลายประเทศทั่วโลก ซึ่งสามารถหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันได้เหนือกว่าทุกสายพันธุ์ที่เคยระบาดมาก่อนหน้านี้ ปัจจุบันผู้ติดเชื้อไวรัสโควิดที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล พบว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นการติดเชื้อครั้งแรก และส่วนใหญ่ยังไม่ได้รับวัคซีนหรือวัคซีนเข็มกระตุ้นในสัดส่วนที่มากพอ ดังนั้นหากท่านยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน หรือหากฉีดแล้วแต่เข็มสุดท้ายนานเกิน 4 เดือน ต้องขอให้ท่านรีบเข้ารับบริการเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันโดยด่วน ข่าวดี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแพงพวย อนามัยวัดท่าเรือ ได้ถือโอกาสส่งท้ายปีเก่า และขอมอบโอกาสนี้ในการส่งมอบของขวัญปีใหม่ ด้วยบริการฉีดวัคซีนเพื่อเพิ่มระดับภูมิคุ้มกันโรคไวรัสโควิด จึงขอเชิญพี่น้องชาวตำบลแพงพวยทุกท่าน แสดงพลังแห่งแผ่นดิน พลังแห่งชุมชนเข้มแข็ง ปรบเท้าพร้อมกันเพื่อเข้ารับบริการในวันที่ 14 ธันวาคม 2565 รอบบ่ายเวลา 13:30 น.ถึง 15:30 น.
อย่าเที่ยวไปไกลๆ อยู่บ้านให้ดีๆ อย่าคิดแต่สนุกแล้วจะทุกข์ติดโควิดฟรี ถ้ารักษาไม่หาย ก็ถึงตายได้นะ จงระวังนะจ๊ะโควิดนะไม่ใช่ฟรี ไอไอไอจามจามจามใช่โรคลุกลามถึงกับห้ามไปแล้วก็มี เราทุกคน ถ้ารักตัวกลัวตาย จงกักตัวบ้านใครบ้านมันตอนนี้